ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ ท็อปดารณีนุชร่วมเฟรมบิ๊กตู่ดีใจได้เห็นรอยยิ้มสดชื่นของลุง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพ มีการจัดแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ตอน กุมภกรรณทดน้ำ ซึ่งมีเหล่าเซเลบคนดังจากหลากหลายวงการตบเท้าร่วมรับชมกันอย่างคึกคัก เช่นเดียวกับเหล่านักแสดงรุ่นใหญ่อาทิ อ๊อฟพงษ์พัฒน์ แดงธัญญา ก้องปิยะ ท็อปดารณีนุช ผัดไทยดีใจดีดีดี หน่อยบุษกร และไก่วรายุฑ แถมงานนี้ยังได้มีโอกาสแชร์ภาพร่วมเฟรมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีอีกด้วย โดยท็อปดารณีนุชได้โพสต์ผ่านไอจีว่า ดีใจได้เห็นรอยยิ้มสดชื่นของลุงนะคะ #โขนพระราชทาน ท่ามกลางเหล่า FC ลุงตู่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลาย
สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ